ดอกนะครับ พอแล้วครับผม เพียหมู่หนึ่งครับ ดอกใหญ่อยู่ครับมองนี่ มุดดินออกมานะครับเห็ด เกิดอยู่ลึกๆพุ่น อ้าวมันมานะครับผม ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสู่ผู้สุคนครับ เลาะป่าเลาะเขาอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้พามาหาเก็บเห็ดนะครับช่วงนี้เป็นเห็ดระโงก มากันสามคนนะครับมื้อนี้พิกัดเก่าครับอยู่แม่ฮ่องสอนหลายมื้ออยู่นะครับ มื้อนี้เก็บเป็นมื้อที่ สามที่สี่แล้วครับผม อ่ามาลุ้นน้ำกันว่าสิหมานบ่ มื้อนี้แดดออกนะครับ บรรยากาศ แดดออกแต่เช้าครับผม อ่ะแยกย้ายกันหาอยู่ตามนี่ครับผมก็คือสิไปบ่ไกลครับนี่ได้ยินเสียงรถแล่นอยู่ครับผม มื้อนี้ผมก็ มาเป็นมื้อที่สี่นะครับผมสำหรับ แม่ฮ่องสอน มื้อนี้ก็วันที่สิบแปดมิถุนายนแล้วครับผมเอาลองเลาะเบิ่งครับผม น่าจะเหลืออยู่ครับผมเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ยังมีไข่มันอยู่ครับสำหรับเห็ดระโงก พอแล้วครับผม ดอกหนึ่งคือสองดอกสองดอกนะครับ เห็ดระโงกขาว สองดอกแรกแหกมาครับผมเห็ดระโงกขาว นี่มูมันอีกกำลังเห็นครับผม โอ้ยเหลืออีกครึ่งหนึ่ง อ่ะครึ่งหนึ่งผมก็เอานะครับ แกงตื้มกัน แบ่งครึ่ง นี่เด็กอีกดอกหนึ่ง ระโงกขาวนะครับโอ้กำลังเป็นไข่กันนี้พี่น้อง มีดอกหนึ่งกับไข่หนึ่ง ระโงกขาว นี่ไข่มัน เห็ดแถวนี้เกิดอยู่เลิกครับผมมันก็เลย เปื้อนไหล ออกจากขี้ดิน เนี่ยสองดอก งวกเหลืองครับผมสามดอก นี่ ขออนุญาตเอาแต่ขานะครับผมมื้อนี้ ล้างยากแห้งครับผมลองไปล้างมึงแล้วล้างบ่ค่อยได้ นี่เอาแต่ขา กับดอก นี่ซ้ำนี่ครับสะอาดดี สองดอกน้อยๆครับผม ไม่เอาครับวันนี้ ล้างยากโพด นี่นะไปอย่างซี่แหละ โอ้ทางล่างนี่ดอกนึง โอ้เหลือแต่ดอก อู้นอีกนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ดอกใหญ่อยู่ กำลังงาม โอ้มองนี่ดอกใหญ่ งามครับ เหลืองๆอยู่พูนแม่นบ่ แม่นครับดอกหนึ่งครับ นี่ คือบ่มีหมู่ โอ้ย อือบ่ดอกครับ นี่บ่ สามดอกครับมึง สามดอกนี่บานแล้วนะครับ เนี่ยบานแข็งอยู่ครับ อันนี้เป็นละโงกขาวครับผม เนี่ยสองดอก สองดอกครับ มีอีกสามดอกนะครับนี่ ระโงกเหลือง พูนอยู่พูนก็มีครับสองสามดอก สามดอก อีกนะครับนี่ ดอกน้อยๆเอาแต่ ขาก็พอแล้วครับเนี่ย อีกดอกนึง ดอกไม่ใหญ่ แนมเห็นดอกหนึ่งครับผม ดอกหนึ่งคือสองดอกดอกดอกเดียว ดอกง่ายอยู่ครับดอก อีกสองดอกนะครับผม ดอกหนึ่งครับ ระโงกขาว โงกเหลือง เกิดอยู่เลิกเลิกครับ อีก มันออกจากดินนี่ฮะ มันดอกหนึ่ง สองดอกน้อยๆครับ อืมอันนี้เปื่อยแล้วครับผมเอาบ่ได้ครับ ดอกนี้ได้ปะ เปื่อยครับ ปล่อยไว้ ดอกหนึ่งครับ มื้อนี้พ่อเที่ยละดอกนะครับผมบ่มีหมู่ ขาวคือเหลืองบุนี่ สีเหลืองก็บ่เหลือง อาจจะขาวผมว่า ไข่เดียว ไข่เห็ดระโงกขาว อู้หมู่หนึ่งครับผม เจ้ อู้พอแล้วพี่น้องครับผม หลายดอกอยู่ครับ สี่ห้าดอก เห็ดใต้ใบไม้ก็มีครับ ดอกใหญ่อยู่ครับหมองนี่ เอาแต่ดอก เพิ่งดอกน้อยมันครับ ดอกน้อยๆ ปวก อืม ขาด ดอกน้อยดอกไง นี่ฮะ เอาตึมๆกันไปครับผมมื้อนี้ก็ เก็บๆเล็มๆนะครับมองละดอกสองดอกมองนี่หลายดอกก็มูมีอยู่หกเจ็ดดอก ไปเรื่อยๆครับผม โอเค หลายดอกอยู่เด้นี่ครับเนี่ย นี่ สี่ดอกห้าหกดอก เอาแต่ขาละผม <laughs> นี่ฮะ ล้างยาก แบบนี้แหละ นี่ อันนี้ขาดครึ่ง สองดอก ดอกนี้ ไว้เป็นเสียดอกนึง อ่ะนี่ครับ อู้อีกสองสามดอกครับผม เห็ดระโงกขาวนะครับผมแต่ดอกเป็นไงอู้พุ่น พุ่น ใส่พุ่มไม้ สองดอก สองดอก อู้นี่อีกดอกหนึ่งครับ กำลังแนมเห็นครับดอก อู้แนมเห็นเหลืองๆอยู่พุ่นครับ ดอกหนึ่ง ย่างไปเบิ่งมีหมู่บ่ครับ มีดอกเดียว ดอกเดียวนะครับนะบ่มีหมู่ครับ แมงบงก็กิน นี่ครับผม ดอกง่ายครับ นี่ดอกบานนี่ก็เอาอยู่ครับผม ดอกแก่มัน ผมเอาไปใส่ต้นยางนาผมนะครับเนี่ยระโงกเหลืองดอกบาน แกงกินก็แซ่บคือกันพี่น้องครับผม โอ้พอแล้วครับผม เพียหมู่หนึ่งครับ ระโงกเหลือง นี่ หลายดอกอยู่ครับผม หลุดจนได้ครับผม บางดอกก็บ่ได้เด้อครับเด้อ ปอกตีนมันนี่ เอาสิล้างง่ายดิ ดอกนึง นี่งามๆเลยครับผม หลายดอกอยู่ครับมองนี่เป็นสิบดอกครับ สิบกว่าดอก อืม ได้แต่ดอก นี่ครับยังว่าเบิด สองดอกครับ นี่งามๆครับ อู้มีแต่เห็ดระโงกเหลืองครับมื้อนี้ สีขาวบ่ค่อยเห็นครับ สีขาวนี่เริ่มบาน นี่เหลืองงามดีครับผมมื้อนี้ เห็ดระโงกขาวครับไข่มัน เห็ดระโงกขาวนี่บ่ค่อยเป็นหมู่ครับผม ตรงนี้ก็มีอยู่ดอกเดียว เห็ดระโงกขาว นี่กำลังแตกขึ้น <laughs> เบิ่งพี่น้องครับผม มุดดินออกมานะครับเห็ด เกิดอยู่ลึกๆพุ่น ปุ่น เบิ่งเอาครับผมว่ามันอยู่ลึกปานใดขายาวๆนี่ เนี่ย ได้แต่ดอกกับขาแบบนี้ ไข่ สองไข่ครับผม ไข่น้อย ไปรดครับ เกิดมานี่ดอกหนึ่งครับ ดอกงามอยู่ครับ อืมอีกดอกหนึ่ง ไข่หนึ่งครับผม ไข่น้อยมัน อืม สามไข่ พออีกแล้วครับผม สองดอกเฮ้ยสามดอกพูดอีกดอกหนึ่ง นี่ดอกงามๆเลยครับ ดอกโง่ นี่ อีกดอกหนึ่งนะครับเนี่ย โอ้ดอกนี้เกิดอยู่ลึก ได้แต่ขาแล้วครับ เห็ดระโงกขาวดอกหนึงครับผม เกิดเทียละดอก <laughs> บ่มีหมู่ครับมื้อนี้ น่าจะเริ่มเบิด นี่ครับ อืมหมู่หนึ่งครับผม เพีย ทั้งพุ่นบานครับ ทั้งตุ่มทั้งบาน นี่ พูดอะ โอ้เป็นหมู่อยู่เพียครับ อีกสี่ห้าดอก นี่โอ้หลายดอกอยู่ครับ กำลังงามเลยครับหมูนี่ เอาใส่ตาก่อนครับ ดอกน้อยมัน บ่ได้ดอกครับ สามดอกน้อยๆอีกสี่ดอกนะครับ ห้าดอก นี่บ่เอา นี่ครับผม อู้กำลังงามเลยครับ นี่ ผลงานมือนี้บ่ธรรมดาครับผมหมานคือเก่า เน้นๆสีเหลืองครับมือนี้พูดนะ อันนี้บาน บานก็ได้ แมงกินขา จงไว้เป็นเสื้อดอกนึงครับผม โอ้อีกสองไข่ ไข่แบบนี้เห็ดระโงกขาวนะครับนี่ ไข่เห็ดระโงกขาวมันสีลายๆแบบนี้ครับผม ไข่เห็ดระโงกเหลืองมันเกลี้ยงๆไข่เกลี้ยงๆสองไข่นะครับ นี่ หมูมันกำลังเห็นครับใบไม้มันบังอยู่ อันนี้เป็นดอกแล้ว เอาละครับผมลงเขามาแล้วครับมื้อนี้แดดร้อนนะครับผมก็เลยเอ่อหาได้บ่โดนปานใดนะครับเนาะใช้เวลาหาก็ประมาณสามชั่วโมงนะครับ ลงหัวตีนเขาน้องแพงถ่ายอยู่ตีนเขาครับผมหาใกล้ๆนะมื้อนี้เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานเนาะครับเนาะ ผลงานรวมๆก่อนกลับบ้านกัน ผมกำลังย่างออกไปทางนอกครับ อ่ะมาหอดทางออกแล้วครับผมก่อนกลับบ้านกลับมาเบิ่งผลงานกันก่อนมื้อนี้เป็นสีเหลืองเนาะส่วนหลาย
เจ้า
เห็ดระโงกเหลืองนะครับไข่ก็มีอยู่ นี่ฮะไข่เห็ดระโงกเหลืองน่าจะมีอยู่มื้ออื่นน่าจะพอได้เลี้ยมอยู่ครับผมแต่ว่ามื้อนี้ก็เริ่มห่างนะครับเห็ดระโงกขาวนี่บานเบิดได้บ่กี่ดอก นี่ มื้อนี้เป็นเห็ดระโงกเหลือง ดอกงามอยู่ครับผม ดอกน้อยเนาะมันก็เลยได้บ่หลายถ้าดอกใหญ่นี่นะ
เจ้า เจ้า
ซ้ำเห็ดระโงกขาวนี่น่าจะเต็มตาล้นตาพุ่นอะ
ล้นตาเลยถ้ามันเจ้าถ้ามันเจ้า
เห็ดระโงกเหลืองดอกมันน้อย เอาหมานอยู่ครับผมพิกัดกระหม่องเก่าครับผมยังอยู่แม่ฮ่องสอนนะครับ แถวแม่ลาน้อยแม่สะเลียงนะครับถนนเส้นหนึ่งศูนย์แปดนะครับผมก็เลาะหาข้างทางเดาๆไปเรื่อยๆเนาะ
เจ้า
ก็พอได้เก็บพอได้เลี้ยมอยู่ครับผม สำหรับคลิปนี้หมาน อ่ะได้หลายเติบขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมทุกการติดการตามครับเอาไว้คลิปหน้าพามาเก็บไม้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิกลับบ้านก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
อ่ะมันหมานอยู่ครับผม อันนี้ โอ้พอปัน
ถือ
นิดหน่อยสีเหลืองๆอันนี้
เนาะ งามๆเตาะเลยอะ